คืนกระซิบตอนที่ 11 นี้ ขอนำเรื่องเล่าของในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกน่าขนลุกมากเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา อาคารเรียนเก่าแก่ผสมปนเปกันระหว่างปูนยุคใหม่กับเรือนไม้หลังคาสังกะสีที่ยังไม่ได้รื้อทิ้ง ทั้งสนามหญ้าที่เคยเขียวชอุ่ม ก็กลายเป็นหย่อมดินแห้ง มีต้นโพใหญ่ยืนตระหง่านอยู่ตรงกลาง เหมือนเฝ้าดูเรื่องราวต่างๆ มาหลายสิบปี
นักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เล่าขานกันว่า โรงเรียนนี้ไม่เคยเงียบสนิทจริงๆ เพราะยามดึกดื่น หากใครเผลอเดินผ่าน จะได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่น เสียงหัวเราะแว่วๆออกมาจากอาคารร้าง ทั้งที่ภายในมืดสนิท
สิ่งที่ถูกเล่ามากที่สุด คือหอระฆังไม้เก่า ที่ตั้งอยู่ด้านหลังโรงเรียน หอสูงพอๆกับตึกสามชั้น บันไดไม้แคบชัน และผุกร่อนจนแคบพัง ระฆังทองเหลืองใบใหญ่ยังคงแขวนอยู่ตรงกลาง แม้จะไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ถ้ากล้าจริง ลองไปยืนใต้หอเที่ยงคืนสิ จะได้ยินเสียงระฆังดังเอง นี่คือคำท้าทายที่ถูกส่งต่อกันมาหลายรุ่น
การ นักเรียนชายม.5 เป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี เขาชอบท้าทายอำนาจลึกลับ และมักหัวเราะเยาะเพื่อนๆ ที่กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น วันหนึ่ง เขาได้ฟังรุ่นพี่เล่าถึงเด็กผู้หญิงที่เคยแขวนคอตายอยู่บนเชือกระฆังเมื่อหลายสิบปีก่อน การกลับพูดเย้ยว่า ถ้าผีมีจริง มันคงออกมาทักทายไปนานแล้ว ไม่ใช่เอาแต่หลอกเด็กๆ
คำพูดนั้นทำให้เพื่อนสนิททั้งสาม มิว ปอน และฝน ต้องมาพัวพันกับเรื่องที่ไม่ควรเข้าใกล้ มิว เป็นเด็กสาวร่าเริงขี้กลัว แต่ก็ไม่อยากให้ใครหาว่าตัวเองขี้ขลาด ปอน ชอบทำคอนเทนต์ ชอบบันทึกวิดีโอหวังจะเอาไปอวดเพื่อน ฝน เด็กสาวเงียบขรึมที่สนใจเรื่องลี้ลับ เธออ่านหนังสือเกี่ยวกับวิญญาณเสมอ
ทั้งสี่จึงตกลงกันว่า คืนวันศุกร์จะปีนเข้าโรงเรียน ไปพิสูจน์กับตาตัวเองว่า เสียงระฆังดังเองจริงหรือไม่
ท้องฟ้าคืนนั้นไร้แสงจันทร์ มีเพียงลมพัดต้นหญ้าเสียงหวีดหวิว ทั้งสี่แอบลอดรั้วเหล็กเข้าไป ไฟฉายในมือส่องสว่างเป็นลำแคบๆ ตัดกับความมืดสนิท พอเดินผ่านอาคารไม้ ทุกคนได้ยินเสียงฝีเท้าเอียดอาร์ตบนพื้นด้านบน ราวกับมีใครเดินอยู่ แต่เมื่อส่องไฟขึ้นไป กลับไม่เห็นแม้แต่เงาเดียว
อาจเป็นแมว ปอนพึมพำ พลางยกกล้องขึ้นถ่าย แต่หน้าจอกล้องกลับเต็มไปด้วยเส้นสัญญาณรบกวน กว่าพวกเขาจะเดินมาถึงหอระฆัง ก็เกือบ5 ทุ่มครึ่ง ทุกคนเริ่มใจสั่น แม้แต่การเอง เพราะบรรยากาศรอบๆเย็นผิดปกติ ราวกับมีใครกำลังมองจากความมืด เมื่อเข็มนาฬิกาข้อมือของฝน แตะเที่ยงคืนพอดี เสียงกริ้งแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากด้านบน กริ้ง กริ้ง มิวร้องกรีดและคว้าแขนการแน่น มันดังเองจริง ๆ เราไปเถอะนะ แต่การกลับหัวเราะเบาๆ อาจมีใครแกล้งเราก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ชัดๆ
เขาปีนบันไดไม้ขึ้นไปทีละขั้น เสียงไม้ลั่นดังเอียด เหมือนจะหักได้ทุกเมื่อ ขณะที่เพื่อนอีกสามยืนมองด้วยความกลัว การส่องไฟไปยังระฆังเก่า แต่สิ่งที่เขาเห็นคือ มีรอยมือซีดขาวจับเชือกอยู่จริง ๆ ก่อนจะเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นใกล้หู ตีระฆังสิ เดี๋ยวก็รู้เอง
เพื่อนๆด้านล่างเห็นการยืนนิ่ง ก่อนร่างเขาจะถูกแรงลึกลับกระชากขึ้นสูง แขวนห้อยอยู่กับเชือกระฆัง เหมือนหุ่นไร้ชีวิต มิวกรีดร้องลั่น ฝนรีบวิ่งขึ้นไปช่วย แต่พอขึ้นถึงกลับไม่พบใคร ร่างการหายไป เหลือเพียงเชือกที่แกว่งไปมา ระฆังเงียบงัน ราวกับไม่เคยดัง
ทั้งสามวิ่งหนีออกมาจากหอระฆังด้วยหัวใจเกือบหยุดเต้น แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหน สนามโรงเรียนก็ดูวกวน เหมือนกลับมาที่เดิมทุกครั้ง ราวกับติดอยู่ในวังวนของโรงเรียน สุดท้ายพวกเขาก็สลบไป และถูกอาจารย์เวรยามพบในเช้าวันรุ่งขึ้น
ปอนถูกยึดกล้องไปตรวจสอบ เมื่อกู้ไฟล์ที่พังได้ ภาพสุดท้ายคือเงาสีดำ รูปร่างคล้ายเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนเก่ากำลังดึงเชือกระฆัง ส่วนด้านหลังของเธอมีอีกเงาหนึ่ง เป็นการที่ถูกแขวนคอ ใบหน้ายิ้มค้างยังบิดเบี้ยว ตำรวจลงบันทึกเพียงว่า การหายตัวไป แต่ไม่พบร่องรอยใด ๆ ในโรงเรียน ครอบครัวทำพิธีตามหา วิ่งหาหมอดู แต่ก็ไร้ผล
ครูอาวุโสเล่าว่า เด็กผู้หญิงที่ตายเมื่อหลายสิบปีก่อนชื่อบัว เธอถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินโรงเรียนทั้งที่ไม่ได้ทำและถูกลงโทษจนทนไม่ไหว เธอจึงผูกคอตายที่เชือกระฆังนั้นก่อนจะมีการเข้าแถวเช้า ว่ากันว่าดวงวิญญาณของบัวยังคงวนเวียนอยู่ เธอรอใครสักคนมาแทนที่เพื่อปลดปล่อยตัวเอง และดูเหมือนการจะเป็นคนที่ถูกเลือก
แม้เวลาผ่านไปหลายเดือน แต่เพื่อนทั้งสามยังคงฝันร้าย ได้ยินเสียงหัวเราะของการแทรกมากับเสียงระฆังในยามเที่ยงคืน บางครั้ง มิวหันไปเห็นเงาของเขานั่งอยู่แถวหลังห้องเรียน บางคืน ฝนได้ยินเสียงกระซิบชื่อเธอจากใต้เตียง
และปอนก็พบว่าในคลิปใหม่ๆของเขา มักจะมีเสียงระฆังเบาๆ ดังแทรกอยู่เสมอ ทั้งที่เขาไม่เคยใส่เอฟเฟกต์ลงไปเลย เสียงระฆังนั้นยังคงดังต่อไป และไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ ใครคือคนต่อไป จะถูกเลือกให้หายไปจากโลกนี้เหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ หากใครมีเรื่องเล่าที่เคยพบเจอเองกับตัว หรือมีคนเล่าให้ฟังอีกที สามารถส่งมาได้นะคะ จะได้มีเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่ทุกคนยังไม่เคยได้ฟังที่ไหน สำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะคะ